Life style Thai rang สวัสดีค่ะกลับมาเจอกับเป้อีกแล้วนะคะค่ะวันนี้นะคะเป้จะมาแจกสูตรให้สำหรับสาว ที่เป็นฝ้าหนาๆนะคะเพราะว่าคราวที่แล้วคลิปวิดีโอที่เป้ ให้สูตรไปนะคะ เป็นที่ชื่นชอบหลายๆคนมากเลยนะคะแล้วทีนี้เป้ก็มีคำถามว่าแล้วสำหรับคนฝ้าหนาล่ะมันจะออกไหม ก็อย่างนี้นะคะ เป้เห็นคลิปวิดีโอที่เป้ทำเมื่อคราวที่แล้วนะคะเกี่ยวกับฝ้านะคะตอนนี้ เป้ก็จะมาทำอีกคลิปหนึ่งนะคะคลิปนี้เหมาะสำหรับคนที่เป็นฝ้าหนานะคะถ้าคุณกลัวว่า คุณใช้เฉพาะตำลึงกับนมสดเนี่ยคุณกลัวว่ามัน จะไม่เห็นผลหรือว่าเห็นผลช้านะคะเป้ก็มีอีกสูตรหนึ่งนะคะที่จะให้ทุกคนลองเอาไปใช้กันนะคะสูตรนี้เป้ก็ไม่ได้มีวัตถุดิบที่จะเอามาสาธิตให้ทุกคนได้ดูกันเนาะเพราะว่าเป้หาใบตำลึงยากมากนะคะ คลิปนี้ยังขอเป็นใบตำลึงก่อนนะคะถ้าคลิปหน้าเป้มีอีกสูตรหนึ่งสำหรับแก้ฝ้าเหมือนกันนะคะที่หาง่ายในครัวมากเลยค่ะแล้วก็ไม่ยุ่งยากไม่ เอาเป็นคลิปนี้ไปก่อนนะคะเอาใบตำลึงไปก่อนนะ เอาใบตำลึงไปก่อนนะคะสำหรับสาวๆที่อยู่เมืองไทยหาใบตำลึงง่ายนะคะตามริมรั้วหรือว่าไปซื้อตามตลาดที่หาง่ายที่สุดเลยแต่เป้หาไม่ง่ายออสเตรเลียยังไม่มีตำลึงที่เป้จะไปหาซื้อได้นะคะที่บางบางที่เขาก็ปลูกเป็นของตัวเองเนาะเขาก็หาได้ง่ายก็สูตรนี้นะคะสำหรับคนที่เป็นฝ้าหนานะคะใครทำแล้วแล้วดีขึ้นยังไงก็อย่าลืมกลับมาคอมเมนต์มาให้กำลังใจเป้ด้วยนะคะ ก็ สูตรนี้นะคะฟังไว้นะคะ อันดับแรก ใบตำลึงเหมือนเดิมนะคะ ค่ะใบตำลึงสิบใบถึงสิบห้าใบก็ได้นะคะคนใบหน้าเล็กใบหน้าน้อยก็ว่ากันไปตามใบเนาะแล้วก็ สอง ยาสีฟันคอเกต สีขาวนะคะเน้นเป็นสีขาวนะคะหรือไม่ใช่ถ้าไม่ใช่คอเกตก็เป็นยี่ห้ออื่นก็ได้เป็นสีขาวนะคะแล้วก็นมสด นะคะ นมสด ว่านหางจระเข้แล้วก็ว่านหางจระเข้นะคะจะแบบสดหรือว่าแบบเป็นซองตามเซเว่นก็ได้นะคะเอาง่ายๆแบบเป็นซองในเซเว่นจะดีกว่านะคะเพราะว่าว่านหางจระเข้เนี่ย เราเวลาเราจะเอาเลือกมาใช้ก็เลือกตัวแก่ๆมันเนาะครับแท่งแก่ๆเนาะเอามาตัดล้างยางออกแล้วก็เอ่อมันก็ยุ่งยากนิดนึงเราเอามาตัดมาปอกเปลือกล้างยางออกให้สะอาดนะคะถ้าใครทำแบบ เอ่อถ้าใครทำแบบสดนะคะว่านหางจระเข้แบบสดที่จะเอามาผสมกับ ใบตำลึงของเรานะคะ ล้างล้างยางออกให้หมดแล้วเราก็ บี้เอาบี้เอาน้ำบี้เอาเนื้อเจลของเขานะคะ บี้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 เอาเนื้อเจลมาผสมทุกอย่าง หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะยาสีฟันหนึ่งช้อนโต๊ะนมสดหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะว่านหางว่านหางจระเข้หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะจะสดหรือแบบสำเร็จรูปในเซเว่นก็ได้นะคะ ก็เอาทุกอย่างนี้มารวมกันนะคะใบตำลึงยาสีฟัน คอเกตชนิดสีขาวนะคะนมสดหนึ่งช้อนหนึ่งช้อนโต๊ะ ว่านหางจระเข้หนึ่งช้อนโต๊ะ ทุกอย่างหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะใบตำลึงเอาไปบดเหมือนเดิมค่ะ เอาไปบดแล้วเอามาพอกหน้า สิบถึงสิบห้า นาทีสำหรับคนเป็นฝ้าหนานะคะทำต่อเนื่องนะคะทำต่อเนื่องเพราะว่าฝ้าคุณหนามาไม่รู้จะกี่สิบปีที่อยู่บนหน้าบนหน้าคุณมาแล้วนะคะ แล้วถ้าจะให้มันหายในพริบตาอาทิตย์สองอาทิตย์มันก็ยาก แต่ อันดับแรกเลย หน้าคุณจะใส หน้าคุณจะใสแล้วฝ้าคุณจะเริ่มจางนะคะ ถ้ารูขุมขนกระชับก็ได้อีกต่อหนึ่งแล้วค่ะ นะคะรูขุมขนกระชับหน้าสว่างใสเนี่ยมันก็มันก็เป็นต่อแล้วค่ะ อีกหน่อยทำไปเรื่อยๆ ต่อเนื่องไปเรื่อยๆ จนจางนั่นแหละค่ะ แล้วมันก็จะดี จนฝ้าเราจางนะคะ ถ้ามันจางเห็นได้ชัดก็อย่าลืม กลับมากดไลค์ให้เป้บ้างนะคะ สำหรับคลิปนี้เป้ก็ฝาก เป้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะสำหรับคนที่เป็นฝ้าหนานะคะ ส่วนถ้าใครแพ้ว่านหางจระเข้ถ้าใคร แพ้ใบตำลึงนะคะ ถ้าสองอย่างนี้คุณแพ้คลิปหน้าเป้จะมาสอนวิธีการทำแบบธรรมชาติเหมือนเดิมค่ะ แบบธรรมชาตินะคะ ย้ำว่าธรรมชาติค่ะ นะคะเป้ก็คลิปหน้าเป้ก็จะแนะนำอีกวิธีหนึ่งที่ไม่ใช่ใบตำลึงแล้วนะคะ ก็คลิปนี้เป้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ